ก็อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าฉันทำจริงๆอ่ะฉันคงไม่ปล่อยให้มันตายง่ายอย่างนี้หรอก มันยังไม่สะสมที่มันเอากับฉัน
ไอ้อาทิตย์มึงหมายหมายความว่าไงพูดอย่างงี้ มึงรู้ไหมพี่ทอมเขารักเอ็นดูมึงขนาดไหนอ่ะ
ใช่ มึงอ่ะหัดคิดถึงบุญคุณคนซะบ้างนะมึงอ่ะ
บุญคุณเหรอพี่ ผมเป็นใคร เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่มาตามหาฝัน แม่งอยากเป็นศิลปินนักร้อง คิดว่าโชคดีเจอผู้ใหญ่ให้โอกาส ผมต้องเจออะไรบ้าง แค่ทอมแม่งดักผมทุกทางอ่ะ ใช้ข้ออ้างว่า ถ้าอยากได้คะแนนสอบเยอะ ได้ทุนต่อ พ่อแม่ไม่ต้องลำบาก ผมต้องยอมทำตามที่มันบอกทุกอย่าง ผมแม่งก็แค่ เด็กรับใช้คนหนึ่งอ่ะ
อาทิตย์
แล้วเรื่องเหี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะ ก็มันนี่แหละเป็นคนสั่งผมทุกอย่าง อยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังไหม คลิปที่มันใช้ขู่เธออะ ว่าจะเอาไปประจานอ่ะ มันก็ให้ฉันนี่แหละเป็นคนแอบถ่าย
นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกันวะ
นี่ ไหวไหม
อืม เธอคงไม่ต่างจากเราสินะ แต่สักวัน มันก็คงต้องพูดอะ
เราไม่รู้มาก่อนจริงๆว่ะ
วันที่กูมีแผลโดนซ้อมอ่ะ ก็มันอีกอ่ะ เวลามันโกรธพวกมึงอ่ะ มันมาลงที่กูเว้ย แค่ว่า กูอยากได้คะแนนดีๆ ได้ทุน มีงาน มีเงิน ส่งให้ครอบครัว
แล้วทำไมมึงยอมมันขนาดนั้นน่ะ
เพราะกูแม่ง เป็นแค่ดินนี่หว่า